เย้ อ่าเราได้ค่ะเราได้ เราได้ค่ะ สุดหล่อเราลงมาแล้วออโต้
เฮ้ยยิง
ยิง เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอ้าว เยี่ยมมากลูก พี่ป้านเยี่ยมมากส่งเก่งมาก ออกแล้วค่ะ กิดไปลูก
ความ
เรายังได้เรายังได้ โอ้แรงไปลูกแรงไป
พอเล่นกันแล้วก็เข้ากันได้ ไปหาคู่พี่คิด
อุ้ยพี่ป้านพี่ป้าน เลี้ยงเข้ามาลูก โอ้
อะไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ้าว
พี่ป้านพี่ป้านพี่ป้าน
พี่ป้านพี่ป้าน ออกแล้วค่ะ
ยาว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่คิดโอ้ยลูกแม่ พี่ป้าน เลี้ยงเลยพี่คิด เอาอีกเอาอีกเอาอีก แปดศูนย์แล้วครับ